ที่เวียงจันทน์ห้างแตกเพราะไทยไปเปิดบิ๊กซีสาขาแรกที่ สปป.ลาว สบายดีทั้งพี่น้องฝั่งลาวและพี่น้องฝั่งไทยเนาะ แล้วก็สบายดีฝากความคิดฮอดเนาะ ไปฮอดไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่รับชมคลิปข้าพเจ้าอยู่เนาะ มื้อนี้เนาะ จะมาพูดคุยเนาะ เรื่องราวที่ว่าคนไทยเนาะ มีน้ำใจและก็เล็งเห็นว่าประเทศลาวนี่น่าจะเป็นศูนย์การค้า หรือว่าสามารถเปิดเนาะ ศูนย์การค้าหรือว่าบิ๊กซีนั่นเองเนาะ ใน สปป.ลาวเนาะ สาขาใหญ่และสาขาแรกเนาะ ที่นครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะ ก็ถือว่าคนลาวเนาะ กะแห่พากันหลั่งไหลเนาะ ไปชมเนาะ บางคนกะเบิ่งแล้วกะเอามาโพสต์ลง กะคิดว่าเป็นบุญเทศกาลเนาะ บุญเทศกาลบิ๊กซีกันเลยทีเดียวเนาะ ที่ว่ามีความยิ่งใหญ่และกะมีความทันสมัยเนาะ ที่ว่าให้คนได้สัญจรและกะได้เข้าไปชมใช้เนาะ แต่นี้ต่อไปเนาะ กะคงจะข้ามมาซื้อที่ฝั่งไทยนี่น้อยลงเนาะ เพราะว่าที่นั่นเนาะ จะมีของซื้อของขายเนาะ หลากหลายเนาะ ส่วนหลายกะบิ๊กซีนี่เพิ่นก็จะขายประเภทอาหารสดเนาะ หรือว่าพวกที่ว่าใช้ในครัวเฮือนเนาะ จะหลายเป็นพิเศษเนาะ บ่ว่าจะเป็นอาหารการแต่งอยู่แต่งกินเนาะ ขายหลายๆ เนาะ เมื่อวันที่ 2 เนาะ ที่ผ่านมานั่นเองเนาะ คนก็ได้หลั่งไหลเข้าไปถ่ายรูป หรือว่าบางคนก็เข้าไปนั่งแอร์เนาะ นั่งตากแอร์เนาะ ชิลๆ เนาะ สบายใจเนาะ ซึ่งว่าอาหารหรือว่าราคาเนาะ มันกะถามว่ามันแพงบ่ มันกะแพงกว่าร้านขายของชำ หรือว่าร้านขายส่งเนาะ ที่ว่าอยู่นอก เขตนอกเนาะ มันกะแพงแน่นอนเนาะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนาะ อยู่ในห้างเนาะ บ่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าหยังก็แล้วแต่ มันกะหลายเนาะ ซึ่งนี่บริษัทนี้เนาะ เป็นบริษัทของคนไทยนั่นเองเนาะ บ่ต้องตกใจเนาะ ถึงว่าจะไปอยู่ลาว ถึงว่าลาวจะมีบิ๊กซีเนาะ ในนั้นกะคงยังเป็นของคนไทยเนาะ ซึ่งว่าบริษัทนี้เนาะ เปิดมาแล้วเนาะ สองสาขาที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ซึ่งสาขาแรกกะอยู่ปอยเปตเนาะ ของกัมพูชาเนาะ อันสาขาที่ 2 กะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ที่ สปป.ลาวนั่นเองเนาะ อันนี้กะจะเป็นเนาะ ความคิดเห็นเนาะ ที่จะนำมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกันเนาะ ก็ถือว่า ຫຼາຍຄົນກະຄອມເມັນເນາະ ອັນເຮົາກະໄດ້ໄປເບິ່ງຄອມເມັນເນາະ ຫຼາຍໆຄອມເມັນເນາະ ທີ່ວ່າທາງເພຈດັງເນາະ ຫຼືວ່າເພຈບິກຊີລາວນີ້ແຫຼະເນາະ ບິກຊີລາວເນາະ ເພຈຂອງບິກຊີເລີຍທີ່ວ່າໂພສລົງເນາະ ເນື່ອງຈາກລາຄາເນາະ ບໍ່ຕົງກັບຄວາມຕ້ອງການຂອງລູກຄ້າເນາະ ລູກຄ້າກໍເລີຍບົ່ນວ່າລາຄາເນາະ ມັນແພງກວ່າທີ່ໄທເນາະ ຫຼືວ່າມັນແພງກວ່າທີ່ບິກຊີຝັ່ງໄທເນາະ ກໍເລີຍວ່າມີການປະທ້ວງ. ຂະໜາດເຮົາມາຂ້າມມາຊື້ເນາະ ເພິ່ນວ່າໃນຄອມເມັນຫັ້ນນະ ໃນຝັ່ງໄທນີ້ຍັງຖືກກວ່າເນາະ. ພໍເພິ່ນເຫັນຫຼາຍໆເນາະ ບາງຄົນກໍວ່າ ຖ້າຄິດໄລ່ເນາະ ຖ້າເຮົາຂ້າມມາເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄ່າຈ້ຳພາສປອດເນາະ ຄ່ານ້ຳມັນ ແລະກະຄ່າການເດີນທາງເນາະ ຖ້າຄິດໄລ່ສະເລ່ຍມັນກໍຖືກກວ່າເນາະ. ແລ້ວກະຈະເຫັນອີກໄດ້ວ່າຄົນໄທເນາະ ໃສ່ໃຈ ແລະກະຈະດູແລເນາະ ລູກຄ້າເປັນຢ່າງດີເນາະ. ເຊັ່ນ ຄືວ່າລູກຄ້າເນາະ ບອກໆຕໍ່ໆວ່າລາຄາແພງເນາະ ເພິ່ນກະໄດ້ໂພສລົງເພຈເນາະ ບິກຊີລາວເນາະ ວ່າຂໍອະໄພເນາະ ໃນການເນາະ ປະເມີນ ແລະກະການແພັກສິ່ງຂອງເນາະ ຈຶ່ງວ່າມັນກະທັນຫັນ ເພິ່ນວ່າມັນອາດຈະເປັນການຜິດພາດເນາະ ດຽວເພິ່ນຈະຕວດສອບ ແລະ ແກ້ໄຂເນາະ ຢ່າງລະອຽດເນາະ. ຖາມວ່າລາຄາມັນແພງເນາະ ມັນກະແພງຢູ່ແລ້ວເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງຝັ່ງລາວເນາະ ຫຼືວ່າທາງຝັ່ງໄທເນາະ ກະຈະແພງຄືກັນເນາະ ເພາະວ່າເປັນຂອງຢູ່ຫ້າງເນາະ ເຊິ່ງແພງກໍຈິງຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າເນາະ ມັນກະຈະໄດ້ຄຸນນະພາບ ແລະ ມາດຕະຖານທີ່ດີກວ່າເນາະ ເພາະວ່າຕູ້ເກັບ ຫຼືວ່າອຸນຫະພູມເນາະ ຂ້າງໃນນັ້ນ ມັນກະຢູ່ໃນອຸນຫະພູມທີ່ພໍດີເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງເນື້ອເນາະ ເນື້ອໝູ ເນື້ອເປັດ ເນື້ອໄກ່ເນາະ ແລ້ວກະບໍ່ວ່າເນື້ອຕ່າງໆເນາະ ແລ້ວກະຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ເພິ່ນຈະຕວດສອບເນາະ ຖ້າເປັນວ່າບິກຊີ ຫຼືວ່າຫ້າງເນາະ ເພິ່ນຈະຕວດສອບລາຍລະອຽດເນາະ ດີກວ່າເນາະ ດີກວ່າ ເພາະວ່າຖ້າຂອງໝົດອາຍຸ ຫຼືວ່າຂອງທີ່ບໍ່ໄດ້ຄຸນນະພາບເນາະ ຈະບໍ່ຄ່ອຍມີເລີຍ ບໍ່ມີເລີຍແຫຼະເນາະ ຖືວ່າບໍ່ມີເລີຍໃນຫ້າງເນາະ. ເພິ່ນຈະຕວດສອບເນາະ ລາຍລະອຽດແລ້ວຢ່າງຄົບຖ້ວນເນາະ.
เท่าๆที่ได้สัมผัสมา และกะได้ใช้บริการทางด้านบิ๊กซีทางฝั่งไทยเนาะ แต่ทางฝั่งลาวเฮากะบ่เคย และกะอาจจะ เพราะว่ามันไกลเนาะ ไกลจากหมู่บ้านข้าพเจ้าเนาะ หมู่บ้านข้าพเจ้ากะอยู่ไกลเนาะ 400 กว่ากิโล และกะอยู่บ้านนอกพร้อมเนาะ หมู่บ้านข้าพเจ้านั้น มันก็เลยเหตุผลว่าน่าจะบ่ได้ใช้บริการทางฝั่งลาวเนาะ น่าจะใช้บริการทางฝั่งไทยคือเก่าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมพ่อแม่พี่น้องฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดสิ่งดีๆที่ข้าพเจ้าจะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกัน สำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี